สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อ้อยมาออกหน่วยบริจาคเลือดที่โรงเรียนหนองบัวพิทยาคารจังหวัดหนองบัวลำภูเรานะคะ และก็วันนี้จะพาเข้าไปดูในงานนะคะ นี่จะมีน้องๆของเราที่มารอบริจาคโลหิตนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนนะคะ คนที่สามารถบริจาคเลือดได้ก็ต้องมีอายุที่ สิบเจ็ด ปีถึง เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ น้ำหนักเกิน สี่สิบห้า กิโลกรัม นอนหลับพักผ่อนเกิน หก ชั่วโมงก่อนมารับบริจาคเลือดนะคะ ไม่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันหัวใจตับไตไทรอยด์หรือเกี่ยวกับโรคเลือดนะคะ งดสูบบุหรี่แอลกอฮอล์อย่างน้อยก่อนมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะทุกคน และก็นี่น้องคนแรกของเรานะคะที่มาบริจาคเลือดนะคะ ก็ได้สอบถามน้องไปอยู่ว่าน้องบริจาคเลือดกี่ครั้งแล้ว น้องบอกว่าบริจาคเลือดไปเก้าครั้งแล้วนะคะ ทุกคนน้องอายุ สิบเจ็ด ปีอยู่ที่มห้านะคะ ก็ถือว่าน้องบริจาคเลือดมาได้เยอะแล้วนะที่เก้าครั้งนะคะ ถือว่าสุดยอดจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาบริจาคเลือดในวันนี้ด้วย น้องก็บอกว่าน้องก็มีกลัวเข็มอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้กลัวเข็มมากมาย นี่มีการโชว์เข็มให้น้องๆดูด้วยนะคะว่า <laughs> ก็เข็มใหญ่นิดนึงอยู่นะ แล้วก็ป๊าบเข้าให้นะคะ ครั้งเดียวจอด <laughs> น้องน่ารักอยู่บอกว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคะ เพราะน้องก็เคยบริจาคเลือดมาแล้วเก้าครั้ง อันนี้น้องก็มาด้วยความตั้งใจมาก และตอนนี้อ้อยกำลังจะเอาเลือดนะคะ มันก็จะมีเลือดอยู่สามทิวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตรวจนะคะ ตรวจหาเชื้อ ถ้าเกิดผลเลือดผิดปกติเขาจะส่งผลเลือดไปทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดไม่ผิดปกติก็ไม่ส่งผลไป หรือว่าใครที่มีจดหมายไปถึงบ้านนะคะ ถ้าเกิดผิดปกติก็สามารถกลับมาตรวจเลือดซ้ำที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีจดหมายไม่ไม่มีอะไรไปก็ถือว่าแล้วไปเนาะ ก็ถือว่าเลือดที่เราบริจาคไปก็ไปถึงผู้อื่นแล้วล่ะค่ะ เออทุกคนรู้ไหม ปัจจุบันมีความต้องการเลือดในแต่ละวันสูงสุดถึง ห้าพัน ยูนิตเลยนะคะ แต่ตอนนี้เลือดที่ได้รับบริจาคมีเพียงแค่ สองพัน ยูนิตเท่านั้นนะคะ สองพัน ยูนิตต่อวันเท่านั้นนะคะ ที่เห็นบริจาคเลือดกันมากมายจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย ทั้งประเทศเท่านั้นนะคะทุกคน แล้ววันนี้อ้อยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาบริจาคเลือดกันเยอะๆเลยนะคะ ทุกคนมาดูนี่ เรามีทายาทอสูรแล้วนะ น้องเป็นคนที่กลัวเข็มมาก กลัวเข็มเหมือนอ้อยเลยอะ แต่น้องก็มีความตั้งใจมากในการที่จะบริจาคเลือดในวันนี้นะคะ ก็ขอชื่นชมจริงๆ และแล้วทุกอย่างมันก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ น้องชูสองนิ้วเป็นคล้ายๆกับว่า เออ ฉันทำได้อะไรประมาณนี้นะคะ ดีใจกับน้องด้วยในวันนี้นะคะ แล้วก็น้องผู้ชายก็ เราเห็นแบบรอยยิ้มของทุกคนวันนี้อ้อยรู้สึกว่ามีความสุขมากนะ ทุกคนตั้งใจมาจริงๆนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะ นี่จำชื่อไม่ได้แหละ ไม่ได้ถามชื่อน้องด้วย คนนี้ที่ใส่ชุดตัวนี้นะคะ ชื่อน้องวีโอ น้องเป็นคนที่น่ารักมากช่วยเหลืออ้อยทุกอย่างนะคะ ในการส่งเลือดพอเจาะเลือดเสร็จแล้วน้องก็จะเลือดไปส่งให้พี่เขา อีกคนนี้ชื่อน้องไอซ์ค่ะ ก็น่ารักเหมือนกันมาบริจาคเลือดเหมือนกัน แต่ว่าอ้อยก็ลืมถ่ายวิดีโอไว้ วันนี้ไม่ได้มีแค่นักเรียนนะคะ ที่มาบริจาคเลือด คุณครูก็เหมือนกันค่ะ คุณครูคนนี้ก็สอนคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็จะมีนักเรียนก็มาช่วยถ่ายรูปให้คุณครูนะคะ บรรยากาศก็น่ารักนะคะ สำหรับวันนี้ยังไงอ้อยก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ณ โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ น้องๆทุกคนน่ารักมาก เราเห็นรอยยิ้มของทุกคนเราก็มีความสุขนะคะ แล้วก็มีน้องส่วนหนึ่งที่บอกว่า อุ๊ยพี่น้องเสียดายจังเลย บอกว่าปีนี้น้ำหนักไม่ถึง สี่สิบห้า กิโลก็เลยไม่ได้บริจาคเลือดนะคะ น้องบอกว่ายังไงปีใหม่หนูมาใหม่แน่นอนค่ะพี่ เออ เราได้ยินแบบนี้เรารู้สึกว่าเราชื่นใจจังเลย แล้วก็หลังจากบริจาคเลือดเสร็จแล้ว ก็ให้ไปรับน้ำ น้ำแดงนมขนมนะคะ แล้วใครที่ทุกคนนั่นแหละจะได้ยา ได้ยาไปนะคะ เม็ดสีแดงๆ ทุกคนต้องกินนะ ไม่ต้องกลัวอ้วน ยาตัวนี้ไม่ทำให้อ้วนนะคะ และก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะทุกคน หลังจากนี้อีกสามเดือนมาบริจาคเลือดกันใหม่นะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ